มึงจะพากูไปไหนอีกเนี่ยฮะออกได้ทุกวันเลย
เออ เดี๋ยวก็รู้เองเลยนะมันก็ไปเถอะนะอย่าบ่นนั่งอยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากเข้าใจไหม
พากูไปซื้อเสื้อผ้าหรือเปล่า
เยอะแล้วเข้าใจ
ไปซื้อรองเท้าหรือเปล่า
เยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวก็รู้เองนะ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ไอ้ที่บอกว่าพากูมาเนี่ยคือพามาอะไร มาซื้อของของมึงเหรอ
เออไง
แล้วพากูมาทำไม
เอมอเตอร์อารัน
โอ้
เอา กูก็ต้องหลอกมึงเลยเนาะไม่งั้นมึงก็ไม่มาเลยเนาะ
หลอกกู งั้นมึงลงไปเลยกูไม่ลงไปจ่ายตังค์หรอกตังค์อยู่กับกู
เฮ้ยมา
ไม่ให้
มา
ไปลงไป ลงสิ
ไปไปด้วยกัน อะไรมอไซค์แค่อีกอันนึงอีกอันนึง นิดเดียวนะไป
มึงพูดเองนะว่าอีกอันเดียวมึงพูดแล้วนะ เออกูจะดู
มาจ่ายให้ด้วยก็อะไรครับ125บังลม
ซื้อทุกวัน
น่าจะหมดว่ะทรงละ ผมไม่อยากจะมาถามกันนะไม่มีเบอร์
ฮ่าหมดฮ่าหมดอดอด
หมดดูให้นะแป๊บนึงนะ ดูเหมือนจะหมดเพราะว่าเขาจะมีส่งตาไป หายแล้ว สงสัยจะหมด
หมดอดนะจ๊ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ดูอะไรดูอะไรโชคเลยโชคครับ
บอกว่าชิ้นสุดท้าย ไหนบอกว่าชิ้นสุดท้ายเมื่อกี้ยังพูดว่าชิ้นสุดท้ายอยู่เลย ฮะ
อะไรพูดเยอะ
หมดมาเสียเที่ยวครับ
โอ้ย สาธุอย่าหมดสาธุอย่าหมด
ไหน ได้อะไร
เอาได้แล้วไงได้
ไหนบอกหมด
เขาไปเอาให้ที่ร้านอื่น
โอ้ จนได้เลยเนาะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
เหนื่อยใจว่ะ
เกือบ 2,000 ตัวแค่นี้
เหนื่อยใจกับผัว
<laughs> มันเป็นไดสตาร์ทมันเป็นไดสตาร์ทมันจะได้สตาร์ทมือติดไง ไดนั้นมันไม่แรงไดนี้มันแรงไง
ก่อนที่จะให้สตาร์ทมือติดอะกรุณาแบบว่าเวลาผ่อนเวลาจะเลี้ยวเวลาอะไรอะให้มันไม่ดับได้ไหม
เอารถมันแต่งมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อู้ถ้ามันยากเย็นขนาดนั้นไม่ต้องแต่ง <laughs>
เดี๋ยว ทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่ อยากขี่สบายเดี๋ยวทำใหม่ให้
ไม่เอา
โอเคไป
อะไร
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่ต้องมาพูดว่าไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยว กูปล่อยไปก่อนเดี๋ยวกูเอาคืน หนักกว่านี้อีกกูบอกเลย
โคตรใหญ่อ่ะ ดูดิ ไดสตาร์ทอยากให้รถขับง่ายไง เวลา
ตัวเองอย่ามาพูดตัวเองก็หาเรื่องแต่จะแต่งอ่ะ
ไม่ต้องสตาร์ทตีนไง ก็ไดเก่ามันไม่แรงเนาะไดเก่ามัน
ตอนแรกบอกว่าอะไรแค่ทำมันขี่ง่ายๆ
ก็ไดเก่ามันหลับไง
กูไม่เคยเห็นว่าครั้งไหนจะขี่ง่ายเลยขนาดกูนั่งยังโอ้โห
แล้วช่างกูจะใส่เป็นไหมนี่
กูขี่คันเก่ากูยังสบายใจกว่าอีกอีแก่
มีแค่นี้เหรอวะมันมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
เออก็เนี่ยแล้วก็ตัวเนี่ย
โอเค เหลืออีกสัก2 ชิ้น 3 ชิ้น
ไม่ต้องมาพูด ได้ตอนนี้เราเย็นนี้ก็ไม่ต้องกินแล้วนะน้ำลำยงลำไยส่งกันบ้งกันบ้านไม่ต้องส่งแล้วนะ